สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER อีกครั้งนะครับผม ก็เราตัดคลิปเซเบอร์ไปแล้วผมซีรีส์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา spoil เรื่องร่างใหม่ของเซเบอร์นะครับ ก็คือราอะไรวะ รากอนอะไรวะ Dragonic knight นะครับผมจำได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปในรูปนะครับผมไม่รู้ภาษาอะไรก็ช่างไปเถอะครับ นี้ครับก็เข้ามาในรูปแล้วก็จะเป็นร่างของเซเบอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูก่อนเพราะว่า Dragonic knight เป็นหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับเดี๋ยวผมเข้าไปในครับผม นี่ครับก็จะเป็นรูปร่างของเซเบอร์นะครับลงแล้วก็ตรงกรอบจะเป็นสีเทากระตัดสีแดงนะครับผม ก็จะเป็นร่างนี้มันจะสามารถสู้กับไอจาโวดราก้อนทำให้มาสค์ไรเดอร์เซเบอร์ไม่สามารถโจมตีใส่ร่างใหม่นี้ได้นะครับผม แต่ดูครับมันมีสองฝั่งก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เซเบอร์ร่างนี้ก็จะเป็นเรพูสเตอร์ที่ถืออยู่นะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นเหมือนหัวมังกรนะครับผม ก็นี่ครับก็จะเป็น spoil อีกทีนะครับผม อันนี้ครับก็จะลองคิดดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดของพลังนี้ ที่สู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าเคยคิด spoil อีกทีนึงนะครับผม แต่ผมว่า ร่างนี้นะครับมันจะกลายเป็น ร่างนี้นะผมของเซเบอร์เป็นร่างใหม่นะครับเป็น Dragonic knight นะครับผม นี่ครับก็จะเชื่อผมนะครับ เพราะว่าร่างนี้ก็สามารถสู้กับไอ้เจ้าดราก้อนได้นะครับผม ถ้าทุกคนเหล่าอัศวินถ้าสู้ไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เคยคิดดูตอนติดตามตอนต่อไปของเซเบอร์นะครับผม โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับและเจอคลิปต่อไปนะครับและเจอกัน